ครับสวัสดีตอนเช้ากับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ครับมื้อนี้พามาพักผ่อนพา เอฟ ซี มาพักผ่อนทุกคนครับทุกท่านนะครับมื้อนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ชลบุรีนะครับนะเป็นบรรยากาศนะครับพอดีได้มาคุยงานกับทางบริษัทของเพื่อนครับก็ได้มาพักผ่อนก่อนนี่นี่ครับมาพักไอ้ตอนสวยๆก็ได้เข้าไปคุยงานนะเพื่อนเนาะแต่ตอนนี้ได้พามาพา เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆที่พักครับผู้ใดอยากผ่านมาทางแถวชลบุรีก็มาพักได้ครับนี่จันฉายจันฉายครับเป็นหอพักจันฉายครับเบิ่งครับเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นดีครับเบิ่งไปไปพายางเบิ่งรอบๆนี่ครับคมดีหลายต้นพูต้นไผ่พายางมาเบิ่งบรรยากาศครับรอบๆบริเวณของที่พักนะครับจันฉายรีสอร์ทอยู่แถวบ่อวินครับอยู่แถวบ่อวินย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะผู้ใดอยากมาพักผ่อนมาเที่ยวมาเบิ่งหยังก็มาได้ครับร่มรื่นดีครับเย็นสบายพักมาพักผ่อนนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีนี่ครับเบิ่งป่าพูนพี่น้องป่าเต็มเลยพูนไม้เต็มครับปลาอันนี้ปลาจาระเม็ดครับปลาจาระเม็ดเต็มเลยครับพูนเบิ่งเป็นบ่อเป็นบ่อรอบรีสอร์ทเลยครับนี่นะครับเป็นบ่อรอบรีสอร์ทนี่พายางเบิ่งครับนี่ครับเป็นบ่อรอบรีสอร์ทนี่อันนี้ก็ตอนเช้านะครับที่บรรยากาศดีครับ ตอนนี้เป็นห้องอาหารนะครับนี่ เป็นโต๊ะอาหาร สำหรับ กินเลี้ยงแน่ อาหารเช้าแน่ครับ นี่ก็เป็นสะพาน สะพานข้ามไปฝั่งพุ่นครับตัวนี้ ตอนนี้เป็นสะพานข้ามไปฝั่งพุ่นครับหม้องรีสอร์ทอีกฝั่งพุ่นครับ อันนี้ก็ นี่ครับเบิ่ง อู้ครับ บรรยากาศดีครับมีโอกาสมามานะครับ มาพักผ่อน เฮ็ดงานทำงานเหนื่อยๆก็มาพักผ่อนเย็นสบาย บรรยากาศร่มรื่นครับ นี่ ไปเดี๋ยวพาย่างไป ย่างข้าม ย่างข้ามโขงว่าซั่นว่า <laughs> ย่างข้ามโขง นี่ เรามาชมวิว กลางตึกกันครับ สะพานข้ามโขง นี่ครับจุดชมวิว ตรงบนอาคารครับมุมสูง นี่ งามครับพี่น้องงามบ่งามบ่ นี่ครับจะพา อ้อม เก้าสิบองศาให้หมุนหมุนให้เบิ่งเก้าสิบองศา นี่ ฝั่งพุ่นก็เป็นทุ่งนาครับฝั่งพุ่น เป็นทุ่งนา พี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านใดครับผ่านมาก็ มาพักผ่อนนะครับ ชั่วคราวค้างคืน มีหมดครับ บรรยากาศดีครับผม พูดครับรีสอร์ทบนอ้อมไปพูนครับอ้อมไปพูนครับ อ้อม ไกลอยู่ครับ อืม เบิ่งอันนี้มุมมุมสูงครับ สวยงามสวยงาม นี่ก็เป็นโดม ว่าโอกาสดี ดีดีดีมากเลยครับเพราะว่า ร่มรื่นนะครับนี่สระน้ำเนี่ยครับสระน้ำนี่ตัวนี้บ่อน้ำตัวนี้อ้อม อ้อมรีสอร์ทเลยครับอ้อมไปพูนครับ ตรงปากทางเข้า พูนครับอ้อมไปมาพูนพูน พูน พี่น้องย้อนย้อนแสงหน่อยนึงนะครับ ปลาของน้ำใสครับ ตอนนี้น้ำน้ำเริ่มแห้งหน่อยนึงแล้วล่ะแต่ก่อนน้ำน้ำเต็มเกือบเกือบถึงไอ้ขอบอันนี้เลยครับเนี่ยขอบที่พักเลยครับ ตอนนี้มันแห้งหลายครับน้ำแห้งหลายตอนนี้ก็เหลืออยู่ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่เหลือหลายอยู่ครับ ตอนนี้น้ำครับเป็นบริเวณมุมสูงอะล้อมรอบด้วยน้ำครับ เป็นรีสอร์ทที่ดีเลยแหละครับมาพักผ่อนไปพาเบิ่งข้างใต้ครับนี่ครับมองหลังหลังที่ผมอยู่ครับตอนนี้อยู่ตรงนี้ครับ หลังที่ผมอยู่จอดรถจอดตรงนี้ครับเย็นสบายครับสำหรับคลิปนี้ผมไม่อย่างไรครับพามาเบิงพักผ่อนบรรยากาศยามเช้านะครับท่านใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องห่อข้าวใหญ่เด้อครับจังใดก็เป็นได้เฮ็ดให้มีกำลังใจเฮ็ดครับถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องบ่ได้เบิ่งอีกต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ